เคาะแล้ว แก๊งสปีดโบ๊ทเยียวยาแม่แตงโม เงินสดและเงินเดือนตลอด 20 ปี แม่แตงโมพอใจเงินค่าเสียหาย รับเงินสด 400,000 บาท แคชเชียร์เช็ค 2 ใบ รวม 1.6 ล้านบาท พร้อมทำสัญญาให้เงินเดือนอีก ยอมถอนการเป็นโจทก์ร่วมในคดีอาญาวันที่ 21 กันยายน ภายหลังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ได้นัดคุ้มครองสิทธิและสอบคำให้การคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา กับจำเลยในคดีทั้ง 6 คนนานกว่า 5 ชั่วโมง ล่าสุดมีรายงานว่าจำเลยได้ตกลงทำสัญญาประนีประนอมกับผู้เสียหาย คือนางพนิดาแม่ของแตงโม และชดใช้ค่าเสียหายต่อหน้าศาลแล้วในส่วนของคดีแพ่งโดยวางเงินสด 400,000 และแคชเชียร์เช็ค 1.6 ล้าน รวมทั้งหมด 2 ล้านบาทต่อหน้าศาล ซึ่งในจำนวนนี้คือยอดรวมทั้งหมด 6 คน และได้ทำสัญญาให้เงินรายเดือน เดือนละ 30,000 บาทเป็นเวลา 20 ปี โดยไม่ตกถึงทายาทด้วยทำให้นางพนิดาพอใจ จึงได้ถอนคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมในคดีอาญาด้วย ด้านทนายความของแซนวิสาพัฒน์บอกภายหลังสอบคำให้การคดีการเสียชีวิตของแตงโม และพิจารณาการคุ้มครองสิทธิ์ว่ารายละเอียดการทำสัญญาประนีประนอม ขอให้ถามคุณแม่ เพราะตกลงกันไว้แล้วว่าเป็นความลับ ซึ่งยืนยันว่าเป็นการตกลงกันทั้งคดีแพ่งและอาญา และคุณแม่กรุณากับทุกคนบนเรือ รวมถึงคุณแม่ได้ถอนการเป็นโจทก์ร่วมในคดีอาญาด้วย เพราะคุณแม่กรุณากับคนบนเรือโดยศาลได้นัดอีกครั้งวันที่ 22 ธันวาคมนี้ เวลา 9 นาฬิกา เพื่อนัดตรวจพยานหลักฐาน ซึ่งจำเลยทุกคนต้องแถลงต่อศาลในแนวทางต่อสู้คดี และจำนวนพยานที่จะนำเข้าสืบ และยืนยันว่าวันนี้จำเลยให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด